สายมีอยู่สามเอ้ยสองแบบนะครับ สายเนี้ยจะเป็น เอาไว้ล็อกใต้เก้าอี้นะ แบบนี้ ใต้เก้าอี้ กับข้างหลัง ตรงอันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาใส่สายตรงกลางให้ดูก่อน นี่นะสายตรงกลางเป็นแบบ มีที่ล็อกเป้า ตัวอันนี้อันนี้เอาไว้ดึงปรับนะ กดตรงนี้กดข้างๆดึงเข้ามา โอเค บอกมา อืมนะ บอก ที่เราดึงเตรียมไว้เนาะ อันนี้เอาไว้ดึงปรับข้างนอกอ่า ท่านี้ นะ ผ่านผ่านเบาะตรงนี้ไป ผ่านช่องเบาะไป แล้วก็ผ่านช่องนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวปมตรงนี้มันจะล็อกตัวของมันเอง ใส่เข้าไปในนี้ครับฟึบเข้าไป ให้ให้ปมนี้มันทะลุหืมมันจะออกไปได้เลยนะ
ดันเข้าไปให้สุด อ่าให้ให้เขารู้เองว่าเขาต้องดันลึกกว่านี้
เออเออดันดันเข้าไปให้ปมนี้สุดเลยฮะ ข้าง ข้างนี้ก็เหมือนกันนี่ นี่นะเล็งเล็งดีๆนะลูดมาอย่างนี้นะปุ๊บ อืม แล้วลอดตรงนี้ แล้วก็ใส่ปมเข้าไปในนี้นะครับมันจะล็อก
เหมือนกัน
ถ้าถ้าสุดแล้วมันจะล็อกอยู่ข้างในเลย ตรงกลางก็มีช่องตรงนี้ ช่องนี้ ฟุบดันเข้าไปดังคึบเลยนะให้สุดเลย แล้วก็อ่า ต่อไปสายล็อกเก้าอี้ นี่ข้างหลังเหมือนกันนี่นะ อันนี้เอาไว้ล็อกกับพนักพิง หันด้านนี้ออกเนาะจะได้ปรับสายง่ายๆหน่อย
อืม อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ใส่ใช่ใช่คึบลงไปเลย
ถ้าเราไม่ได้ต้องการวางบนเก้าอี้ผู้ใหญ่เราก็ไม่ต้องใส่
อืม
อันนี้สำหรับวางบนเก้าอี้ผู้ใหญ่
ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ด้านด้านข้างนี้ก็จะเหมือนกัน ใส่เข้าไปช่องนี้แต่ตอนนี้ต้องออกแรงซะหน่อย นะหันอันนี้ออกแล้วจะได้ปรับง่ายๆเลย นี่ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ นี่เลยตรงนี้ ยัดเข้าไปเลยแต่ว่าตรงนี้จะใช้แรงเยอะหน่อยเพราะมันแคบ นี่ แต่แต่ที่ร้านใส่จนสุดไม่ได้นะ <laughs> จะออกไม่ได้ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่น
ใส่แล้วจะออกไม่ได้
เอ้ยอ่าโอเคมีอะไรสอบถามเข้ามานะครับ